นายกของกูเนี่ย ชวนเปิดด่าน แล้วก็มีไอ้ควายหลายตัวเลยบอกว่า กูไม่เปิด ไอ้สัตว์ เก่ง กูยอมพวกมึงนั่นแหละนะ เก่งจริงๆ
ហើយឲ្យសង្ឃឹមអីទៀតអស់លីហើយ
ตอนนี้คนเขมรคือบีบน้ำตาร้องไห้ เรียกร้องให้ไทยเปิดด่าน ให้ประเทศไทยเปิดด่าน เพราะว่าเขมรนี่คือแบบ อยู่ที่ประเทศเขมรก็คือไม่มีงานทำ ไม่มีแม้กระทั่งข้าวจะกินแล้วนะทุกคน หลังจากที่ไทยปิดด่านมานี้ แล้วก็คนเขมรก็คือไม่มีงานทำ หรือว่าแบบเกษตรกรเนาะ ที่ทำปลูกผลไม้หรือว่าใดๆ ก็คือขายไม่ได้ ขายไม่ออก เขาก็เลยมาเรียกร้องให้ประเทศไทยเปิดด่าน เพราะว่าจะได้แบบข้ามมาทำงานที่ประเทศไทย จะได้มาหาอะไรทำเนาะ มาหางานทำที่ประเทศไทย ตอนนี้คือบอกได้เลยว่าประเทศเขมรคืออดอยากปากแห้ง หิวโหยเนาะ คนดู เกิดการแบบแย่งชิงอาหารกัน โอ้โห ดูภาพแล้วก็แบบ นี่แหละเนาะทุกคนเนาะ ประเทศไทย พี่ๆ คนไทยคิดเห็นยังไงกับการร้องขอ การเรียกร้องของประเทศเขมรที่เรียกร้องให้ประเทศไทยเปิดด่าน เรียกร้องให้ประเทศไทยส่งสินค้าให้เขาเหมือนเดิมเนาะ พี่ๆ คนไทยคิดเห็นยังไงทุกคน กับความคิดของเขมร ในตอนที่เขาลำบาก เขาไม่มีอันจะกิน เขาเกิดสงครามแย่งอาหารการกินกัน แล้วไม่มีงานทำ ก็เลยมาเรียกร้อง มาขออ้อนวอนให้ประเทศไทยเปิดด่านรับแรงงานเขมรมาทำงานเหมือนเดิม ให้ประเทศไทยส่งสินค้าให้เขมร เพราะว่าตอนนี้อดอยากมากๆ เลย แย่งชิงอาหารกันแบบนี้เนาะทุกคนเนาะ แต่เขาไม่คิดถึงตอนที่เขาได้ดี ตอนที่ประเทศเขาได้ดี หรือว่าแบบคนเขมรเขาได้ดี เขามีกินเนาะ เพราะอะไร เพราะว่าทุกคนดูภาพนะ ตอนที่เขาเกลียดประเทศไทย ตอนที่เขามีกินได้ดี ทำแบบนี้กับประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นมาม่า ปลากระป๋อง เอามาเหยียบย่ำ เอามาทิ้งทำลาย คือแบบโอ้โห ดูภาพแล้วน่าเกลียดมาก ทำแบบนี้ได้ยังไง ดูสิ่งที่เขาทำนะทุกคนนะ นี่คือสินค้าของคนไทย สินค้าของประเทศไทย เขาเอามาทิ้ง เขามาเหยียบมาย่ำ เหมือนแบบตัวเองไม่เคยกินอะ ทั้งๆที่ตัวเองก็คือกินของคนไทย กินสินค้าของประเทศไทย ทำงานที่ประเทศไทย แต่ไม่สำนึกบุญคุณเนาะ แล้วทุกคนดู โอ้โห เอาธงชาติไทยไปเหยียบย่ำ ไปย่ำยีหัวใจของคนไทยอะทุกคน น้องขวัญเองนะ เป็นคนลาว แต่บอกได้เลยว่า รักประเทศไทยมาก ชอบประเทศไทย ชอบไปเที่ยวประเทศไทย แล้วพอมาเห็นภาพเนี้ยทุกคน ภาพที่เขมรเขาแบบเอาแบบกษัตริย์ของประเทศไทย เอาธงชาติของประเทศไทยไปย่ำยีเนาะ หัวใจเหมือนแบบแตกสลายอะทุกคน คือโอ้โห ดูภาพแล้วคือเนาะ ดูทุกครั้งเสียใจทุกครั้งทุกคน แล้วไม่พอนะ เอาเงินของประเทศไทยไปจุด ไปเผา เพื่ออะไรทุกคนเนาะ ประเทศเขมรเขาทำเพื่ออะไร ทำแบบนี้ แล้วพอทีนี้ประเทศตัวเองตกต่ำ ประเทศตัวเองไม่มีอันจะกิน แล้วมาเรียกร้อง มาขอให้ประเทศไทยเห็นใจ แต่ไม่คิดนะ พฤติกรรมที่เคยทำ สิ่งที่เคยทำเนาะ สิ่งที่ทำอยู่มันแบบ ดูเนาะ นี่แหละทุกคน คือภาพที่เขาย่ำยีหัวใจของประเทศไทย โอ้โห แล้วทุกคนล่ะ พี่ๆคนไทยอะ คิดเห็นยังไงทุกคน กับการร้องขอของเขมรครั้งนี้อะ คอมเมนต์กันมาได้เนาะทุกคน เดี๋ยวน้องขวัญจะพาทุกคนไปดูนะ คนลาวที่ได้เห็นภาพของเขมรย่ำยีหัวใจของประเทศไทย ทำลายสินค้าของประเทศไทย แล้วคนลาวจะรู้สึกยังไงทุกคน ไปดูความรู้สึกของหนุ่มลาวกันทุกคน
ល្អ ល្អ។
ຄືອັນຂໍຖາມດີໆແດ່ດູທຸກຄົນ ອັນເລື່ອງທີ່ເຮັດໃນນີ້ຫັ້ນນະທຸກຄົນ ເຫັນຕັ້ງແຕ່ເດັກນ້ອຍຈົນເຖິງຜູ້ໃຫຍ່ເລີຍເຮັດໃນນີ້ຫະ. ເດັກນ້ອຍກໍປຽບສະເໝືອນຜ້າຂາວຫັ້ນແຫຼະເນາະທຸກຄົນເນາະ. ຖ້າຊຸມເຈົ້າສອນເຂົາໄປໃນແນວນີ້ ເຂົາກໍຈະເປັນແນວນີ້ແຫຼະທຸກຄົນ ເປັນສົກກະປົກແນວນີ້ລະ.
นี่แหละเนาะทุกคนเนาะ อันนี้คือความคิดเห็นและความรู้สึกของหนุ่มลาวที่มีต่อประเทศไทย บอกได้เลยเนาะทุกคนเนาะ ประเทศไทยกับประเทศลาวอะ คือมีสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนะ แล้วก็มีประเทศลาว คนลาวหลายๆ คนเนาะทุกคนเนาะ ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นกับพฤติกรรมของเขมรที่ทำกับประเทศไทยครั้งนี้เนาะทุกคนเนาะ ก็จะประมาณนี้ พี่ๆ คนไทยที่คิดเห็นกันยังไงเนาะทุกคน ก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะทุกคนนะ กับประเทศเขมร หรือว่าในการร้องขอของประเทศเขมรครั้งนี้ ควรแบบให้โอกาสไหม ควรให้อภัยไหม ควรแบบกลับมาดีกัน กลับมาคืนดีกัน ตามที่ประเทศเขมรเรียกร้องไหม เพราะว่าตอนนี้ก็คือประเทศเขมรก็คือเดือดร้อน เจออะไรหลายๆ อย่างเนาะทุกคนเนาะ เจอวิกฤตการณ์หลายอย่างเลยแหละ หลังจากที่ประเทศไทยปิดด่านไป ก็เลยมาขอร้อง พอเจอวิกฤตแล้ว มาขอร้องให้ประเทศไทยเปิดด่าน มาขอร้องให้ประเทศไทยคืนดีกับประเทศเขมรเป็นเหมือนเดิมได้ไหม แล้วคนไทยล่ะ คิดเห็นยังไงทุกคน กับคำขอของประเทศเขมร คอมเมนต์มาได้เนาะทุกคน คลิปนี้ก็ฝากไว้ให้พี่ๆ คนไทยมาคอมเมนต์กันทุกคน น้องขวัญขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าก็แล้วกันนะทุกคนเนาะ สวัสดีจ้า